มู งานพระพิฆเนศโมเดิร์นสไตล์มินิมอล ท่านใดสนใจบูชาเติมพลังมู แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ แอท มูไทยแลนด์ หรือคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ สิบ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะเริ่มเคาน์ดาวน์กันตั้งแต่ต้นปีนะคะ ใครที่อยากร่วมเคาน์ดาวน์กับเรานะคะ ก็ติดตามกันนะคะ ติดตามกันในทุกๆวันเนาะ เราจะเคาน์ดาวน์ตั้งแต่ต้นปีไปนู่นเลยนะคะ จนถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของปีนี้เลยแหละนะคะ โอเค วันนี้นะคะ เราก็จะมาอ่านแบบ Random เหมือนเดิมนะคะ การอ่านแบบ Random เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ถ้าอ่านออกมาไม่ตรงนะคะ ไม่ถูกใจยังไงอย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นเนาะ หัวข้อของคลิปนี้นะคะก็คือ ตอนนี้นะคะ หัวใจเขาเรียกร้องหาคุณนะคะ ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นนะคะ เป็นคนในใจของคุณหรือเปล่า ก่อนจะไปดูเขาตามสเต็ปของเรานะคะ เราก็จะมาดูคุณนะคะ ว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ มีคอมเมนต์ดีๆ เป็นคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจถึงกันเนาะ รวมถึง Super Thanks ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลย มาดูค่ะ คุณเกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยเป็นยังไงนะคะ คุณอาจจะเกิดราศีกันนะคะ Hermit เนาะ Four of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินพฤษภมังกรกัน ราศีกันมาเด่นนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ ชอบปลีกวิเวก ไม่ชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่นะคะ แต่เข้าสังคมได้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ชอบอยู่แบบสงบสงบเรียบๆง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ชอบความสันโดษมากกว่านะคะ ไม่ชอบความวุ่นวายอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าจะอยู่ในสังคมก็เป็นคนที่สนิทกันจริงๆ เป็นญาติพี่น้อง เป็นเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ชอบ ชอบที่จะ เอ่อ อยู่กับเพื่อนฝูงที่สนิทอะ แต่ไม่ชอบเข้าสังคมกับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ เออ ประมาณแบบนั้นนะคะ เป็นคนที่มีภูมิปัญญาเก่าแก่ที่เขาเรียกว่าโอโซเนาะนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ดี อาจจะเป็นคนที่หัวโบราณนิดๆนะคะ ชอบ ชอบเที่ยวทะเล เออ เป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเล ชอบฟังเสียงคลื่นลมสงบสงบประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เออ เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง ใช้เงินเป็นนะคะ จะเรียกว่าขี้เหนียวก็กระไรอยู่นะ แต่เป็นคนที่ใช้เงินเป็นไม่ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีของรักของหวงอะ่ะ ค่อนข้างที่จะหวงของ เออ ถ้าเป็นถ้ามีแฟนก็จะหวงแฟนนะ จะเป็นคนขี้หึงขี้หวงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่รู้จัก เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะมีคุณค่าประมาณแบบนั้นนะคะ เห็นค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประมาณนั้น เออ นะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบ เออเขาเรียกว่า เออใฝ่หา ความมั่นคงของชีวิตนะคะอืมเป็นคนที่มีความพยายามด้วยแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ ที่อ่านได้จากไพ่นะคะ ทีนี้เราไปดู เขาคนนั้นกัน เขาเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ ถ้ามีคนที่อยู่ในใจนะ พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้นะคะ สามดาบปริ้นออกมาเลย เขาอกหักบ่อยๆค่ะ เขาคนนั้นนะ สามดาบธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ King of Cups นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ สองไม้ เขาอกหักบ่อยๆ ไม่ค่อยจะสมหวังในความรัก หรืออาจจะ เจอเรื่องราวที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจกับคนใกล้ชิดทำให้เสียใจเสียความรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นคนที่ใจดีนะคะ ใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่น take care คนอื่นเก่งนะคะ เป็นคนที่ เอ่อเหมือนดูเจ้าชู้นะ แต่คนคนนี้จริงๆแล้วไม่ได้เจ้าชู้ไก่แจ้ขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ take care คนเก่งอะบริการคนเก่งอะเออ service เก่งอะประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยดูเหมือนว่าเขาเจ้าชู้ แต่บุคลิกเขาเป็นแบบนั้นของเขาเอง ถ้าเขาเจอคนที่ถูกใจคนที่ใช่อ่ะ คือเขาจะรักนะ รักแล้วรักเลยนะคะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ขยันคนหนึ่งนะคะ เอ่อวางแผนในชีวิตได้ดีนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่เรื่อยเปื่อยชิวๆอะไรขนาดนั้นเนาะมองหา เอ่อ โอกาสดีๆในอนาคตวางแผนเผื่ออนาคตประมาณนั้นน่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของเขาเนาะ ทีนี้เราไปดูเรื่องราว เรื่องราวของเขานะคะ ขอดูเรื่องราวของเขานะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาเนาะ เรื่องราวของคุณกับเขา อุ๊ย อืม ก็เป็นคู่กันนะ ขึ้นมาสองถ้วยเลยใบแรกนะคะ โอ้ย สามถ้วยนะคะ อัศวิน ถ้วย แล้วก็ Death นะคะ แล้วก็ Nine of Swords คุณกับเขาอ่ะก็เป็นคู่รักกันนะ นะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาดีๆให้กันนะ แต่เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบางอย่าง ทำให้เครียด นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะ ตัวเขาอะ นอนไม่หลับกระสับกระส่าย มันมีอะไรที่ทำให้เขา ปวดหัว คิดมาก วิตกกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เขากลัวว่าคุณน่ะจะไปมีคนอื่นไหม อืม เขารักคุณนะนะคะ หัวใจเรียกร้องหาแต่คุณเนี่ย Hierophant The Emperor Nine of Cups The Lover มาทั้ง The Lover แล้วก็ Two of Cups เลยอะ Six of Wands King of Coins คิดถึงมากมายนะคะ แต่มีอะไรบางเรื่องบางอย่างนะคะ ที่ ทำให้เขาปวดหัว เขานอนไม่หลับ ทำให้เขาคิดมาก แล้วก็ อืม อาจจะไปหาผู้ใหญ่เพื่อปรึกษา อืม ปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ไม่รู้ว่ามีคนเข้าหาคุณหรอ อืม อาจจะมีคนที่ คุณไม่ได้ดึงมือที่สาม อาจจะไม่ได้ดึงมือที่สามเข้ามานะคะ แต่เขาอาจจะคิดมาก คิดไปเอง อาจจะมีคนเข้ามาเหมือนขายขนมจีบคุณอะไรแบบนี้ก็ได้อะ อืม ดูเหมือนว่าเขาจะ ชิลๆเนาะ ดูเหมือนเขาจะเป็นแบบคนที่เออเจ้ายศเจ้า ไม่ใช่ว่าชิลๆ ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่เจ้ายศเจ้าอย่างกลัวเสียฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย เออจริงๆอะคิดมากเรื่องคุณนะ ทำตัวเหมือนไม่เป็นไรไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย ทำเหมือนทำตัวเหมือนคนเจ้าชู้ แต่จริงๆแล้วอะ เออ คิดถึงแต่คุณ อืม คิดมากเรื่องคุณ นอนไม่หลับนะคะ กลัวอะไรหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนไป กลัวคุณจะเปลี่ยนใจ เออ กลัวคุณจะ ไม่เอาเขาแล้วอะไรประมาณแบบนี้นะ แต่ เขาจะพยายามเอาชนะปัญหานะ อืม ดูเหมือนเขาจะเจ้าชู้เนาะ เออคนเจ้าชู้แต่เขาคิดถึงคุณนะเนี่ย ดูเหมือนจะคุยกับใครเขาไปเรื่อย เออดูเหมือนจะคุยกับใครเขาไปเรื่อย โอ้ยตอนนี้ไม่นะ ตอนนี้ไม่นะคะทำเป็นเหมือนเจ้าชู้แต่ไม่ได้เจ้าชู้หรอกเพราะคิดมากเรื่องคุณ ตอนนี้คืออยู่คนเดียวปลีกวิเวกอยู่นะคะ อืม มีประเด็นกับคุณอยู่นะตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเห็นว่าเขาไป เอ่อทำตัวเล็กๆละลีกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ แต่ตัวเขาอะไม่ได้เป็นคนที่เจ้าชู้ออกนอกหน้านอกออกออกนอกหน้านะ แต่ ถามว่าเจ้าชู้แบบเจ้าชู้ไก่แจ้ไปมีคนอื่นไปเรื่อยไหม มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ เราคิดว่าตัวเขาด้วยความที่เขาเป็น The Emperor อ่ะ เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะอ่ะ ก็มีคนเข้าหาเขาอะแหละ แล้ว เขาเป็นคนที่ เรียกว่า take care คนเก่ง take care คนดีอ่ะ อืม มันก็เลย ทำให้ดู บุคลิกเขาเป็นคนเจ้าชู้ไปเลยนะคะ อาจจะมีคนเข้าหาเขาเยอะอ่ะนะ อะไรอีกอ่ะ เออ ตอนนี้ก็มีประเด็นกันอยู่เนาะ เขาก็ตามติดตามส่องคุณอยู่นะคะ อืม มีคุณอยู่ในใจนะ ตอนนี้นะ ถึงบอกว่าหัวใจเรียกร้องแต่คุณนะคะ อยากให้คุณสนใจใส่ใจเขานะ อะไรอีกโหแต่เขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรยังไงอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่ดูดูยาก The Emperor กับ The Empress ขึ้นมา ใบตรงกันเลย ไพ่คู่ก็มานะคะ แล้วก็มาคู่กันด้วย ใบเดียว ใบในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะคะ โอ้ แสดงว่าเป็นคู่กัน เพราะ Two of Cups ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกแล้วอะนะคะ อืม แสดงว่าเป็นคู่กันนะ เป็นคู่ที่มาส่งเสริมบารมีซึ่งกันและกันนะคะ มาช่วย มาช่วยกันช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ ต่างคนก็ต่างมีนะ ต่างคนก็ต่าง perfect นะคะ มีคนรู้จักในสังคม ในวงสังคมนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ คุณก็มีคนรู้จักเยอะ เขาก็มีคนรู้จักเยอะนะคะ แอบส่องแอบมอง อยากจะมาเติมเต็มให้คุณ ถึงจะรู้ว่าคุณน่ะอยู่ด้วยตัวเองได้ก็ตาม อยากจะเป็นคนที่มาปกป้องคุณนะคะ มาดูแลคุณนะ เออ แต่คุณน่ะเป็นคนเก่งอยู่แล้ว เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้คุยกันเนาะ อาจจะไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ เคมีไม่เข้ากันเท่าไหร่นะตอนนี้ อืม พูดกันไม่ค่อยถูกหูสักเท่าไหร่นะ แต่เนี่ยอยากมีเวลา อยากพาคุณไปปิกนิกกับครอบครัวนะคะ อยากมีส่วนร่วมในครอบครัวของคุณก็ได้นะ อยากเป็นคน เอ่อ อยากเป็นคนในครอบครัวของคุณประมาณนั้นนะ ตอนนี้ อยากพูดอยากบอกเหลือเกินนะคะ ว่ารู้สึกยังไงนะ แต่ อืม ไม่รู้จะพูดจะบอกยังไงนะคะ อยากให้ฟ้า อยากให้เบื้องบนเข้าใจ ตอนนี้เหมือนจำใจเนาะ จำใจเดินหันหลังเนี่ย น่าเศร้ามากเลยนะคะ ไม่ได้อยากจากไปหรอก ไม่ได้อยากเดินหันหลังให้หรอกนะคะ จิตใจวาวุ่นนะคะ จิตใจวาวุ่นตอนนี้คือ ตัดคุณออกจากหัวไม่ได้ ไม่ได้ พยายามจะ พยายามจะไม่คิดถึงเรื่องคุณแล้ว แต่มันก็ทำไม่ได้นะคะ หัวใจมันเรียกร้องโหยหานะ อืม อยู่ห่างกันนะคะ โอ้ อยู่ห่างกันด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันด้วยนะ เนี่ย The World ขึ้นมาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างกันนะคะ คนละจังหวัด คนละเขต คนละภาค คนละประเทศ หรืออาจจะเรื่องของอายุนะคะ ทัศนคติ อืม ประมาณแบบนั้นน่ะ ต่างคนต่างเก่งไง ต่างคนต่างเพียบพร้อมไงนะคะ ต่างคนต่างก็มีชีวิตเป็นของตัวเองไง อืม ทัศนคติอาจจะไม่ อาจจะไม่ค่อย ลงรอยกันสักเท่าไหร่ไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องของที่คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้ เห็นเขาไปคุยกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อาจจะเป็นประเด็นกันเรื่องนั้นก็ได้นะคะ โอ้ย อยากให้กลับมาเหมือนเดิม อยากให้มันกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์มัน ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเลยนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นแบบ เขาไม่ทันตั้งตัว เออ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ทั้งที่เขาอาจจะคิดว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดอะไรนี่นา เขาก็ไม่ได้ไปทำผิดศีล ไม่ได้ไป เอ่อ ไปดึงมือที่สามเข้ามา แล้วอยู่ๆก็คือ เออ มาเข้าใจผิดกันแบบนั้นก็ได้นะคะ อยากให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะคะ อยากให้คุณกับเขาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะ อยากให้กลับมาคุยกันนะคะ เออ ขอโอกาสได้ไหมนะคะ มีโอกาสมาคุยกันดีๆนะคะ มาปรับความเข้าใจ มาคุยกันด้วยเหตุและผลดีกว่าไหมนะคะ ไม่อยากให้เอาอารมณ์นะคะ คุณอาจจะแบบ ใจร้อนไหม พอเห็นปุ๊บ แล้วก็ตีความไปเอง อะไรแบบนี้ก็ได้ คือเข้าใจผิดไปเอง อะไรแบบเนี้ย อืม ไม่อยากให้ใจร้อนนะคะ ไม่อยากให้แบบ คิดอะไรหุนหันพลันแล่น คิดไปเอง มาคุยกันก่อน แบบนั้นน่ะนะ ตอนนี้ก็คือ เออ อาจจะ พักๆเงียบๆกันไป คุณอาจจะไม่อยากคุยกับเขาก็ได้นะ ตอนนี้นะคะ เออ เนี่ย เขาคิดถึงคุณมากมายเลยนะคะ รอวันเวลานะ อืม แพลนไว้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ จริงๆอะ แพลนไว้แล้วนะคะ ว่าจะเดินทางมาหาคุณเมื่อไหร่อะไรยังไง นัดเดทกันวันนั้นวันนี้นะคะ รอคอยวันเวลานั้นอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละ คุณยังงอนอยู่ไง ยังเข้าใจผิดกันอยู่ไงนะคะ อยากมาหานะคะ ใจเรียกร้อง เริ่มร้องอยากมาหานะคะ เออ อยากให้มาปรับความเข้าใจกันจริงๆเนาะ มาเริ่มต้นกันใหม่นะ มาคุยกันดีๆนะคะ ตอนนี้เจ็บปวดมากมายนะคะ เฮิร์ตอยู่นะคะ ถึงเขาจะเป็น The Emperor ก็ตามนะ ถึงจะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะก็ตาม แต่ว่าก็คนอื่นไม่ใช่อ่ะ คนที่ใช่คือคุณน่ะ คนที่เหมาะสมกับเขาที่สุดอะคือคุณน่ะ คนที่เขารักอ่ะ คนที่เขาให้ใจก็คือคุณน่ะนะคะ เนี่ยรอวันนะ อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ อืม ไม่อยากอกหักแล้วนะ อะไรอย่างนี้เนาะ ไม่อยากเสียใจแล้วนะ อืม King of Wands นะคะ เขาจะ เขาจะมุ่งมั่นพยายามมากกว่านี้นะคะ เออ มุ่งมั่นพยายามที่จะเอาชนะใจคุณนะ มุ่งมั่นพยายามที่จะให้เห็นว่าเขาอะจริงจังมากนะ เออ เขาอยากกลับมาหาจริงๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันนะคะ คนเก่านะ อืม มันจะต้องสำเร็จสิ เนี่ย เขารอโอกาสอยู่ รอแค่คุณอะจะมอบโอกาสให้เขานะคะ รอแค่คุณจะหายงอนเขา แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้มาพูดคุยนะคะ เป็นคนที่ห่างไกลกันจริงๆนะคะ เนี่ย อยากให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง เขาอยากแต่งงานนะคะ อยากให้มันเป็นปึกแผ่นจริงๆด้วย Ace of Pentacles ขึ้นมานะ แล้วไพ่ใต้สำรับก็ขึ้นมาเป็น Four of Wands ด้วย เขาอยากจะเป็นคนที่จูงมือคุณเข้างานแต่งงานนะคะ อยากแต่งงานนะคะอะไรอีก Page of Wands นะคะ Ten of Wands เหมือนต้องได้มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถึงมันจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะคะ มีอะไรที่ เอ่อ จะต้องฝ่าฟัน เออ มีอะไรที่จะต้องฝ่าฟัน อาจจะแบกรับความรู้สึก อาจจะมีอะไรเยอะแยะที่จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ แต่ตัวเขาอ่ะจะทำทุกอย่างนะ จะทำทุกสิ่ง จะทำทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคมันจะเยอะแยะมากมายแค่ไหนก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะทำอะไรไม่ได้นะคะ สถานการณ์มันยังอึมครึมอยู่นะคะ แต่อยากจะบอกว่าคิดถึง คิดถึงมากมายนะคะ ไม่อยากจะตกอยู่กับสถานการณ์แบบนี้นะคะ สถานการณ์ที่อึมครึมเนี่ย มันไม่โอเคเลย มันไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ มันหม่นหมองมากเลยนะ อยากจะมีความรู้สึกที่แบบกลับมาสดใสเหมือนเดิม อยากที่จะ feel free จากความรู้สึกตรงนี้นะคะ อยากจะมาพูดมาคุยมาเคลียร์กันให้มันเข้าใจสักทีนะคะ อยากติดต่อมาหานะ อยู่ที่ว่าคุณจะ เลิกบล็อกเขาไหมนะคะ King of Swords เนี่ยอยากจะติดต่อมาหาอยากมาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอะ จะตั้งกำแพงใส่เขาก็ตาม แต่เขาจะพยายามสู้นะคะ เพราะอยากที่จะกลับมามีความสุขกับคุณนะคะ อยากได้รับความยุติธรรม เออ ให้เขาได้อธิบายบ้างประมาณนั้นเนาะ อืม เนี่ยเพราะใครเพราะอะไรอ่ะก็เพราะ คุณน่ะนะคะ มีเสน่ห์แรงดึงดูดมากมายนะคะ มีเสน่ห์แรงดึงดูดกับเขามากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูห้าใบสุดท้ายไพ่จะหมดสำรับแล้วนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนแกร่งนะคะ แต่เขาก็อยากปกป้องคุณอยู่นะ อยากจะปกป้องด้วยตัวของเขาเองนะคะ เพราะอะไร เพราะเขามีความปรารถนาดี มีความรัก แบบล้นใจให้คุณนะคะ เนี่ยเป็นความฝันเป็นความหวังเขาที่เขารอมานานแสนนานแล้วนะคะ เขาคนนี้ รอคอยมานานแสนนานนะ โอ้ยไม่อยากจะร้องเพลงนะคะ เนี่ย ตอนนี้คือรอรอโอกาสอยู่จริงๆ อยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะ เนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจกับคุณละ ดูสิ ไม่ค่อยจะมั่นใจนะคะ ตอนนี้คือ เหมือนคุณปิดปิดหูปิดตา ไม่อยากจะพูดจะคุยอะไรกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ ตัวเขาเองก็ไม่มั่นใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ แต่ขอร้องเถอะนะ เหมือนอยากเหมือนเขาอยากจะขอร้องนะคะ ขอร้องเถอะเปิดโอกาสให้เขาได้มาพูดได้มาอธิบายความจริงให้คุณได้ฟังประมาณนั้นเลยนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันเนาะ มาดู Oracle นะคะ โอ้ยกระเด็นมาเชียว อันนี้บอกว่าขาดความมั่นใจนี่เลยจริงๆ เนี่ยเหมือนสองดาบที่เราพูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ เขาขาดความมั่นใจนะ เขาก็กลัวนะคะ กลัวคุณอ่ะจะจะเปลี่ยนใจไปจากเขา เออ หงุดหงิดงุนง่านนะคะ นอนไม่หลับนะ เออ รักนะคะ unconditional love เป็นรักแบบไร้เงื่อนไขด้วย ใบนี้ก็มาบ่อยๆจังเลยนะคะ ตอนนี้คือเขาคิดถึงนะ คิดถึงแต่เรื่องของคุณนะ นึกวนไป ซ้ำไปซ้ำมานะคะ คิดถึงแต่เรื่องของคุณกับเขานะคะ เนี่ยเป็นการพัก เพื่อรักษาความสัมพันธ์ตอนนี้เขาก็อยากพูดอยากคุยนะคะ อยากติดต่อกลับมาหาเหลือเกิน แต่ไม่อยากที่จะเซ้าซี้คุณณตอนนี้ อืม เขาอาจจะรู้รู้จากคุณอะว่าเซ้าซี้มากไม่ได้ประมาณนั้นน่ะนะคะ ถ้าเซ้าซี้มากเกินไปแล้วคือคุณอาจจะตัดจบไปเลยนะอย่างเงี้ย ก็คือต้องให้ เหมือนให้เวลาคุณด้วย ให้เวลาคุณหายงอน ให้เวลาคุณ เอ่อ ใจร่มๆใจเย็นๆขึ้นกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เป็นการเงียบการพักเพื่อรักษาความสัมพันธ์นะคะ เมื่อถึงเวลาแล้ว คิดถ้าคิดว่าเออถึงเวลาเหมาะสมสมควรละ คุณน่าจะหายโกรธมั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมาหานะคะ เพราะเขาอยากมาอธิบายความจริงให้คุณได้รับรู้เนาะ มาดู Romance Angel บอกว่า you deserve love นะคะ รักครั้งนี้นะ เหมาะสมคู่ควรนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าให้อภัยนะคะ ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสเนาะ โอ้ แล้วก็ มันปลอดภัยที่คุณจะรักนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ Chemistry จริงๆอ่ะ คุณกับเขาอ่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมคู่ควร นะคะไพ่ The Emperor The Empress ขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะคะ เป็น เป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ควรนะคะ จะมาช่วยกันส่งเสริมบารมีซึ่งกันและกันด้วยนะคะ Whisper of Love จะบอกว่านะคะ อืม อันนี้เขาบอกว่า ต้องพูดนะคะ ต้องพูด ต้องคุยนะคะ ต้องพูด ต้องคุยกันและ เอ่อ ใส่ใจซึ่งกันและกันนะ spending time together นะคะ ให้เวลากันนะคะ ใช้เวลาร่วมกันนั่นแหละนะคะ ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เป็นผู้พูดที่ดีอ่ะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ พูดอยู่อย่างเดียวหรือฟัง ฟังอย่างเดียวไม่พูดเลยให้เขาพูดอยู่ฝ่ายเดียว หรือคุณเป็นคนพูดอยู่ฝ่ายเดียวให้เขาเป็นคนฟังอยู่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ใช่เนาะ มันต้องเป็นทั้งผู้พูดและผู้ฟังที่ดีนะคะ รับ รับรู้รับฟังซึ่งกันและกันประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ให้ใส่ใจซึ่งกันและกันด้วยนะ อันนี้ก็ listen with your heart นะคะ ให้ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะนะคะ มาดูข้อความของเขานะ ดูข้อความของเขานะคะ อืมเขาบอกว่า มันเพราะอีโก้ของเขานั่นแหละนะ ไม่รู้อีโก้ของใครนะคะ ใครอีโก้แรงกว่าใครนะคะ เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆนะคะ ที่มีเรื่องตลกตลกคุยกับคุณนะ เขาน่าจะแสดงออกอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ แต่ไม่ได้ทำไงเนาะ ไม่อยากจะให้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นเลยนะคะ มันเจ็บปวดหัวใจอยู่นะตอนนี้นะ ไม่มีความสุขเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับคลิปนี้นะคะที่บอกว่า ตอนนี้หัวใจเขาเรียกร้องหาแต่คุณนะ เพราะอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะตอนนี้คุณอาจจะเข้าใจผิดเขานะคะ อาจจะเห็นอะไรที่ เอ่อ ที่มันที่คุณคิดว่าเขาเขาไปดึงมือที่สามเข้ามาหรืออะไรแบบนั้นก็ได้ แต่ความจริงอาจจะไม่ใช่อย่างที่เห็นก็ได้นะคะ เขาอยากจะมาอธิบายความจริงให้คุณได้เข้าใจเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ รอให้คุณใจร่มๆใจเย็นๆก่อนประมาณนั้นเนาะ ยังไงก็ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ได้เจอคู่แท้ ได้เจอรักแท้เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวนะคะ สำหรับสายมูนะคะ ที่ใครเห็นไทยอินเข้ามานะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปนะ สายมูนะคะ ใครที่อยากจะบูชางานพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศสายโมเดิร์นนะคะ สไตล์มินิมอลนะคะ ใครสนใจนะคะ สนใจที่จะบูชาเติมพลังมูนะคะ แอดไลน์ไปได้นะคะที่ แอท มูไทยแลนด์ นะคะ หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนะคะ ใต้ description เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ แอดไลน์มาถามกันได้ที่ Moon Star เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ